สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป Mymo ธนาคารออมสินนะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าเข้าแอปไม่ได้นะครับ มีการแจ้งเตือนว่าตรวจพบการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ปลอดภัยตามรูปภาพนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจนะครับ เรามีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษก่อนนะครับ ขออธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษมันคืออะไร เมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ โทรศัพท์บางรุ่นอาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น การช่วยเหลือพิเศษ การเข้าถึงแบบพิเศษเป็นต้นนะครับ อาจจะมีรูปภาพประกอบในเมนูด้วยนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นคนยืนกางแขนตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เอาไว้สำหรับผู้พิการหรือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการให้แอปบางแอปนะครับ เข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างเช่นแอปรีโมทนะครับ ที่มิจฉาชีพใช้ในการควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับ ถ้าโทรศัพท์ของเรามีปัญหา หรือต้องการให้เพื่อนของเราสอนการใช้งานแอปอะไรต่างๆ ในโทรศัพท์ของเรานะครับ แต่เรากับเพื่อนอยู่คนละที่นะครับ เราก็สามารถใช้แอปรีโมทคอนโทรลผ่านเมนูการช่วยเหลือพิเศษ เพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาได้นะครับ ข้อเสียของมันคือ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราไม่รู้จักนะครับ อาจจะเป็นแอปของมิจฉาชีพนะครับ ที่ต้องการเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ มิจฉาชีพอาจจะส่งลิงก์ให้เราดาวน์โหลด ถ้าเราเผลอกดเข้าไปติดตั้งนะครับ มิจฉาชีพก็อาจจะแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะครับ ธนาคารก็เลยแจ้งเตือนไม่อนุญาตให้เปิดใช้งานแอปได้นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์จะมาแนะนำเพื่อนๆที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo และ Vivo นะครับ เริ่มต้นที่โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกเมนูการช่วยเหลือพิเศษ บางรุ่นอาจจะมีรูปภาพประกอบด้วยนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นคนยืนกางแขนประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราปิดทุกเมนูเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เราจะพบว่าเราได้ติดตั้งโปรแกรมไว้ สอง โปรแกรมนะครับ โปรแกรม TeamViewer และโปรแกรม Windows นะครับ ซึ่งแอป Mymo ธนาคารออมสินนะครับ เขาจะบอกแอปที่เราติดตั้งไว้เลยตามรูปภาพนี้เลยเห็นไหมครับ มันตรงกันใช่ไหมครับ ซึ่งโปรแกรมทั้งสองตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมรีโมทนะครับ ตัวอย่างนี้ ไอ ที มีประโยชน์ได้ติดตั้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำคลิปวิดีโอและอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ให้เราเข้าไปปิดทั้งสองโปรแกรมเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาทดสอบเปิดแอป Mymo ธนาคารออมสินดูนะครับ สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกทางลัดและการเข้าถึง เลือกเมนูการช่วยเหลือพิเศษ หลังจากนั้นให้เราปิดการใช้งานทั้งหมดนะครับ ทำเหมือนคล้ายๆกันกับโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo เลยนะครับ เมื่อเราปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาทดลองเปิดแอป Mymo ดูนะครับว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้จริงนะครับ หลังจากที่เราปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถทำได้นะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ